ในย่านเมืองเก่าของกรุงเทพมหานครในซอยเล็กๆแห่งหนึ่งที่แทบไม่มีใครรู้จัก มีร้านขายของเก่าชื่อวิมานวานิช ตั้งอยู่ร้านนี้มีประวัติยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี ขายของสะสมโบราณและวัตถุประหลาดมากมายตัวร้านเป็นตึกแถวเก่าสองชั้นผนังปูนสีเหลืองซีดจางตามกาลเวลา หน้าร้านมีตู้กระจกโชว์สินค้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุมแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าจากอดีต เจ้าของร้านปัจจุบันเป็นชายชราอายุราว แปดสิบ ปีชื่อลุงเสถียรเขามีดวงตาสีเทาขุ่นที่ดูเหมือนเห็นทะลุกาลเวลา ลุงเสถียรสืบทอดกิจการนี้มาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน เขารู้เรื่องราวลึกลับของวัตถุโบราณทุกชิ้นในร้านและมักจะเล่าเรื่องเหล่านั้นให้ลูกค้าที่สนใจฟังด้วยน้ำเสียงขรึมลึก วันหนึ่งนักศึกษาสาวชื่อมินตราเดินผ่านมาในซอยนี้โดยบังเอิญ เธอกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในกรุงเทพ และหลงทางเข้ามาในซอยแคบๆนี้มินตราเป็นสาวสวยผิวขาว ผมยาวสลวยมีแววตาฉลาดและกระตือรือร้นเธอสวมเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนขาสั้น สะพายกระเป๋าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยหนังสือและอุปกรณ์เก็บข้อมูล ขณะที่เดินผ่านหน้าร้านวิมานวานิชสายตาของเธอเหลือบไปเห็นกระจกโบราณบานใหญ่วางโชว์อยู่ กระจกบานนั้นมีกรอบไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรเป็นลายดอกบัวบานสลับกับรูปกินรีและนาค ตัวกระจกดูเก่าแก่มากแต่ยังคงความใสกระจ่างอย่างน่าประหลาด มินตรารู้สึกถูกดึงดูดเข้าหากระจกบานนี้อย่างบอกไม่ถูกราวกับมีเสียงกระซิบเบาๆเรียกเธอเข้าไป เธอเดินเข้าไปในร้านกลิ่นอายของความเก่าแก่โชยมาปะทะจมูกทันทีภายในร้านเต็มไปด้วยชั้นวางของมากมาย บ้างก็เป็นเครื่องลายครามพระพุทธรูปโบราณเครื่องประดับทองเหลือง และวัตถุแปลกตาอีกนับไม่ถ้วน มินตราเดินสำรวจไปรอบๆร้านอย่างตื่นตาตื่นใจก่อนจะพบลุงเสถียรนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม้เก่า ลุงเสถียรมองมินตราด้วยสายตาประหลาดก่อนจะเอ่ยปากถามว่าหนูสนใจกระจกบานนั้นสินะเสียงของเขาแหบแห้งแต่แฝงไปด้วยพลังบางอย่าง มินตราพยักหน้าและถามถึงประวัติของกระจกลุงเสถียรลุกขึ้นยืนเดินช้าๆมาที่กระจกบานนั้นก่อนจะเริ่มเล่า กระจกบานนี้มีอายุกว่าสองร้อยปีเคยเป็นของเจ้านายชั้นสูงในสมัยรัชกาลที่สี่ แต่ถูกยึดและซ่อนไว้หลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดในวัง ลุงเสถียรเว้นจังหวะสายตาจับจ้องไปที่กระจกราวกับกำลังหวนนึกถึงอดีต มีตำนานเล่าว่าเจ้าของกระจกคนแรกเป็นหญิงสาวในวัง นางเป็นสนมเอกที่โปรดปรานของเจ้านายองหนึ่ง แต่ถูกอิจฉาริษยาจากสนมคนอื่นๆวันหนึ่งเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยมีคนเห็นเธอครั้งสุดท้ายตอนยืนอยู่หน้ากระจกบานนี้ ลุงเสถียรเล่าต่อบ้างก็ว่านางถูกวางยาพิษ บ้างก็ว่านางถูกสาปให้ติดอยู่ในกระจกแต่ไม่มีใครรู้ความจริงหลังจากนั้น ก็มีคนได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากกระจกในยามค่ำคืน และมีผู้คนหายตัวไปอีกหลายคนหลังจากส่องกระจกบานนี้ มินตรารู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องราวนี้เธอถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกมากมาย ลุงเสถียรเล่าว่ากระจกบานนี้เคยถูกซ่อนไว้ในห้องใต้ดินของวังเก่าเป็นเวลานาน ก่อนจะถูกค้นพบโดยบังเอิญเมื่อราว ห้าสิบ ปีก่อน และตกทอดมาอยู่ที่ร้านนี้ ด้วยความสนใจในประวัติศาสตร์และเรื่องลึกลับมินตราตัดสินใจซื้อกระจกบานนั้น ทันทีแม้ราคาจะสูงลิบลิ่ว แต่เธอรู้สึกว่ามันคุ้มค่า เธอคิดว่าจะนำไปศึกษาและอาจใช้เป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยของเธอ ก่อนจากไปลุงเสถียรกำชับด้วยน้ำเสียงจริงจัง ระวังให้ดีนะหนูอย่าจ้องมองกระจกนานเกินไปในยามค่ำคืน และถ้าได้ยินเสียงแปลกๆอย่าตอบโต้เด็ดขาด หากมีอะไรผิดปกติให้รีบมาหาลุงทันที มินตราไม่ได้ใส่ใจคำเตือนนั้นมากนัก เธอตื่นเต้นที่จะได้นำกระจกไปศึกษา เธอขนกระจกกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ ซึ่งเป็นห้องเช่าเล็กๆในตึกเก่าย่านเยาวราช คืนแรกที่กระจกอยู่ในห้องนอนมินตรานั่งมองมันอยู่นานรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆดังมาจากกระจก แต่เธอคิดว่าคงเป็นเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเธอพยายามถ่ายรูปกระจกเพื่อเก็บเป็นข้อมูล แต่กลับพบว่าภาพที่ได้มักจะเบลอหรือมีจุดแสงประหลาดปรากฏ สองสามวันต่อมามินตราเริ่มฝันแปลกๆเธอฝันว่าตัวเองอยู่ในวังโบราณแต่งกายด้วยชุดไทยงดงาม กำลังส่องกระจกบานนั้นอยู่ในฝันเธอเห็นใบหน้าของหญิงสาวอีกคนในกระจกที่ไม่ใช่เงาสะท้อนของเธอ หญิงสาวในกระจกมีใบหน้าซีดขาวดวงตาเศร้าหมองเธอพูดอะไรบางอย่างแต่มินตราไม่ได้ยินเสียง ฝันนี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืนและทุกครั้งมินตรารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของความฝันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อตื่นขึ้นมามินตรารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่แต่ไม่เห็นใครเธอหันไปมองกระจก และสังเกตเห็นว่าลวดลายบนกรอบกระจกเปลี่ยนไปเล็กน้อยดอกบัวที่เคยบานสะพรั่งกลับเหี่ยวเฉาส่วนรูปกินรีดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ มินตราพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงความเพ้อฝันแต่เธอก็อดรู้สึกหวาดกลัวไม่ได้ เธอเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่สี่ และเรื่องราวของสนมในวังโดยเฉพาะเรื่องของสนมที่หายตัวไปอย่างลึกลับ วันต่อต่อมามินตราเริ่มมีอาการประหลาดเธอชอบพูดคนเดียวแต่งตัวด้วยผ้าไทยโบราณ และมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่สี่อย่างละเอียดทั้งๆที่ไม่เคยสนใจมาก่อนเธอเริ่มวาดภาพสาวชาววังและฉากในวังโบราณ โดยที่ไม่เคยมีพรสวรรค์ด้านศิลปะมาก่อน ที่น่าตกใจกว่านั้นคือเธอเริ่มเขียนบันทึกด้วยลายมือที่ไม่ใช่ของตัวเองเป็นภาษาไทยโบราณที่แทบไม่มีใครอ่านออก เนื้อหาในบันทึกเล่าถึงชีวิตในวังของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแพรพันธ์ที่ถูกนำตัวเข้าวังมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี เธอถูกเลือกให้เป็นสนมเอกของเจ้านายองหนึ่งแต่กลับต้องเผชิญกับการกลั่นแกล้งและอิจฉาริษยาจากสนมคนอื่นๆ บันทึกเล่าถึงความทุกข์ทรมานของแพรพันธ์ที่ถูกกักขังและถูกกระทำทารุณ เธอถูกใส่ร้ายว่าคบชู้และทำเสน่ห์ใส่เจ้านาย สุดท้ายเธอถูกลงโทษด้วยการขังในห้องมืดมีเพียงกระจกบานหนึ่งเป็นเพื่อน แพรพันธ์เขียนว่าเธอได้ทำพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อให้วิญญาณของเธอติดอยู่กับกระจกหวังว่าสักวันจะได้แก้แค้นผู้ที่ทำร้ายเธอ มินตราอ่านบันทึกเหล่านี้ด้วยความตื่นตระหนกเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองเขียนมันขึ้นมาเองหรือถูกดลใจจากที่ไหนแต่เรื่องราวนั้น ช่างสมจริงและน่าสะเทือนใจ เพื่อนๆของมินตราเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะนุชเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันนุชเป็นสาวร่าเริงผิวเข้มผมสั้น มักจะคอยดูแลและห่วงใยมินตราเสมอนุชพยายามพูดคุยกับมินตราแต่เธอกลับตอบสนองแปลกๆบางครั้งพูดภาษาโบราณที่นุชฟังไม่รู้เรื่อง เธอเป็นอะไรไปหรือเปล่ามินตรานุชถามด้วยความเป็นห่วงช่วงนี้เธอดูแปลกไป มินตรามองนุชด้วยสายตาว่างเปล่าก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ข้าไม่ใช่มินตราข้าคือแพรพันธ์ นุชตกใจกับคำตอบนั้นเธอพยายามพูดคุยกับมินตราต่อ แต่เพื่อนของเธอกลับพูดถึงแต่เรื่องในวังและชีวิตในอดีตราวกับว่าเธอเป็นคนละคนกับมินตราที่นุชรู้จัก วันหนึ่งนุชแอบตามมินตรากลับบ้านและเห็นเธอยืนคุยกับกระจกเป็นเวลานานราวกับมีคนอื่นอยู่ตรงนั้น นุชได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนตอบกลับมาทั้งๆที่ในห้องมีแค่มินตราคนเดียวเสียงนั้นพูดด้วยภาษาโบราณ แต่นุชพอจะเข้าใจได้บ้างมันเป็นการสนทนาเกี่ยวกับแผนการแก้แค้นใครบางคน ด้วยความเป็นห่วงนุชปรึกษากับเพื่อนในกลุ่มพวกเขาตัดสินใจติดต่อครอบครัวของมินตรา และพยายามพามินตราไปพบจิตแพทย์แต่มินตราปฏิเสธอย่างรุนแรงอ้างว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรและไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเรื่องของเธอ นุชและเพื่อนๆพยายามหาทางช่วยมินตราพวกเขาเริ่มสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกระจกบานนั้น และได้พบเบาะแสบางอย่างมีตำนานเก่าแก่เล่าถึงกระจกต้องคำสาปที่สามารถดูดวิญญาณคนเข้าไปและปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในนั้นออกมาได้ พวกเขาตัดสินใจไปพบลุงเสถียรที่ร้านวิมานวานิชเพื่อขอความช่วยเหลือ ลุงเสถียรฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะบอกว่ามีทางเดียวที่จะช่วยเพื่อนของพวกเธอได้ นั่นคือต้องทำลายกระจกบานนั้นแต่มันอันตรายมากวิญญาณที่อยู่ในนั้นจะต่อต้านอย่างรุนแรง ลุงเสถียรมอบขวดน้ำมนต์โบราณให้กับนุชและเพื่อนๆพร้อมสอนวิธีทำพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ พวกเขาต้องทำให้สำเร็จก่อนที่วิญญาณของแพรพันธ์จะครอบครองร่างของมินตราอย่างถาวร คืนนั้นนุชและเพื่อนๆแอบเข้าไปในห้องของมินตราพวกเขาพบเธอยืนอยู่หน้ากระจกพูดภาษาโบราณที่ฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อหันมาหานุชดวงตาของมินตราเหมือนคนละคนมีประกายวาววับผิดปกติ เธอเป็นใครทำอะไรกับเพื่อนฉันนุชถามด้วยความหวาดกลัว มินตราหรือร่างที่ดูเหมือนมินตรายิ้มอย่างเย็นชาข้าคือแพรพันธ์เจ้าของกระจกบานนี้และตอนนี้ข้าก็ได้ร่างใหม่แล้ว นุชและเพื่อนๆเริ่มทำพิธีกรรมตามที่ลุงเสถียรสอนพวกเขาสวดมนต์และพรมน้ำมนต์รอบๆกระจก ทันใดนั้นห้องก็สั่นสะเทือนเสียงกรีดร้องดังมาจากกระจกร่างของมินตราล้มลงกับพื้นหมดสติไป เมื่อทุกอย่างสงบลงกระจกบานนั้นแตกละเอียดมีควันสีขาวลอยออกมาและหายไปนุชรีบเข้าไปดูมินตราที่นอนสลบอยู่เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูสับสนและอ่อนแรง ฉัน ฉันเป็นอะไรไป มินตราถามเสียงแผ่ว ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ นุชกอดเพื่อนด้วยความโล่งใจ เธอปลอดภัยแล้วมินตราเดี๋ยวเราจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง เมื่อมินตราฟื้นขึ้นมาเต็มที่ เธอจำอะไรไม่ได้เลยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแพทย์วินิจฉัยว่าเธอมีอาการทางจิตชั่วคราว อาจเกิดจากความเครียดสะสมแต่นุชและเพื่อนๆรู้ดีว่าความจริงเป็นอย่างไร เรื่องราวของมินตราและกระจกโบราณก็ถูกเล่าขานไปทั่วจนมีนักวิจัยด้านปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมาขอสัมภาษณ์และศึกษา แต่ไม่มีหลักฐานใดๆเหลืออยู่นอกจากเศษกระจกแตกและกรอบไม้เปล่าๆที่น่าขนลุกไปกว่านั้นในกรอบไม้มีข้อความจารึกด้วยอักษรโบราณว่าขอบคุณที่ปลดปล่อยข้าแต่นี่เพียงแค่จุดเริ่มต้น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมที่แท้จริงของแพรพันธ์และไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้กับมินตราอีกเลยด้วยเกรงว่าอะไรบางอย่างอาจยังคงหลงเหลืออยู่ในตัวเธอ ส่วนลุงเสถียรเขายังคงดูแลร้านวิมานวานิชต่อไปพร้อมกับความลับอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในวัตถุโบราณแต่ละชิ้นรอคอยผู้ที่จะมาค้นพบ และอาจต้องเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับมินตรา แม้เรื่องราวของมินตราและกระจกลึกลับจะจบลงไปแล้วแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ๆ ที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากเหตุการณ์นั้นมินตรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่เธอรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเธอมีความสนใจในประวัติศาสตร์และโบราณคดีมากขึ้น และมีความสามารถพิเศษในการสัมผัสถึงพลังงานแปลกๆจากวัตถุโบราณ บ่อยครั้งที่เธอฝันเห็นภาพในอดีตราวกับว่าส่วนหนึ่งของแพรพันธ์ยังคงอยู่ในตัวเธอ นุชและเพื่อนๆยังคงเฝ้าระวังอาการของมินตราแต่พวกเขาก็เริ่มสนใจในเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติมากขึ้นเช่นกัน พวกเขารวมตัวกันก่อตั้งชมรมสืบค้นเรื่องลี้ลับในมหาวิทยาลัย และเริ่มรับปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผีสางและวิญญาณจากเพื่อนนักศึกษาคนอื่นๆ ลุงเสถียรกลายเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มเยาวชนเหล่านี้เขาคอยให้คำแนะนำ และความรู้เกี่ยวกับวัตถุโบราณที่มีพลังลึกลับแต่ก็มักจะเตือนพวกเขาให้ระมัดระวังเสมอ โลกนี้มีความลับซ่อนอยู่มากมาย ลุงเสถียรมักจะพูด บางอย่างก็ควรปล่อยให้เป็นความลับต่อไป วันหนึ่งมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือจากชมรมเธอชื่อแพรวา และกำลังประสบปัญหากับสร้อยคอโบราณที่ได้รับมรดกมาจากย่า เธอบอกว่าทุกครั้งที่สวมสร้อยเส้นนั้น เธอจะฝันร้าย และรู้สึกเหมือนมีใครมาควบคุมร่างกายของเธอ มินตราและเพื่อนๆรับปากว่าจะช่วยตรวจสอบพวกเขาพาแพรวาไปพบลุงเสถียรที่ร้านวิมานวานิช เมื่อลุงเสถียรเห็นสร้อยเส้นนั้นเขาถึงกับห้าม นี่มันสร้อยของหม่อมเจ้าสายสวาทลุงเสถียรพูดเสียงสั่น เธอเป็นพระธิดาในรัชกาลที่ห้า ที่สิ้นพระชนอย่างน่าสงสัยมีข่าวลือว่าพระองค์ถูกลอบปลงพระชน และวิญญาณยังคงสิงสถิตอยู่ในสร้อยเส้นนี้รอคอยการแก้แค้น แพรว่าใจกับข้อมูลนี้เธอเล่าว่าย่าของเธอเคยรับใช้ในวังหลวง และอาจได้สร้อยเส้นนี้มาโดยไม่รู้ที่มา มินตราและเพื่อนๆตัดสินใจช่วยแพรวาพวกเขาเริ่มสืบค้นประวัติของหม่อมเจ้าสายสวาทและพยายามหาวิธีปลดปล่อยวิญญาณที่สิงอยู่ในสร้อยแต่ยิ่ง พวกเขาสืบค้นลึกลงไปก็ยิ่งพบความลับที่น่าตกใจมากขึ้น พวกเขาค้นพบว่าการสิ้นพระชนของหม่อม เจ้าสายสวัสดิ์อาจเกี่ยวข้องกับการเมืองในราชสำนัก และมีผู้มีอิทธิพลบางคนพยายามปิดบังเรื่องนี้มาโดยตลอด ขณะที่กำลังสืบค้นพวกเขาก็เริ่มประสบเหตุการณ์แปลกๆ มินตราฝันเห็นภาพหม่อม เจ้าสายสวัสดิ์มาขอความช่วยเหลือ นุชถูกคนลึกลับติดตาม และแพรวาเริ่มมีอาการคล้ายถูกวิญญาณเข้าสิง ลุงเสถียรเตือนพวกเขาว่าการสืบค้นเรื่องนี้อาจเป็นอันตรายแต่พวกเขาก็ไม่ยอมล้มเลิก พวกเขารู้สึกว่าต้องช่วยให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นไม่ว่าจะผ่านมากี่ร้อยปีก็ตาม เรื่องราวของพวกเขากำลังจะพาไปสู่การเปิดเผยความลับครั้งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ และการเผชิญหน้ากับพลังลึกลับที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อน นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ ที่จะพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวลี้ลับอันตราย และการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาเอง